เนีย แต่เวลาที่มันไปใช้จริงๆมันไม่ได้ มันไม่ค่อยมีเสียงพวกนี้มาหรอกส่วนใหญ่มันจะมีเสียงยาวมาข้างหลังอย่างเช่นกิวนิวกิวนิวมันก็จะเป็นนิแล้วก็มีอุมาห้อยท้าย ก็จะเป็นกิวนิวที่แปลว่า นมนมวัว นมวัวจะเรียกว่ากิวนิวกิวนิวเป็นเสียงยาวนะคะ แต่เราต้องฝึกออกเสียงสั้นด้วยนะเป็นเนี่ยนิวนิวโอ้โหมันมากตอนเซแต่เรียนอะ <laughs> คือมันอย่างว่าอะไรเงี้ยเนาะ เพราะภาษาไทยมันมันมันเราออกเสียงได้แหละแต่เราเราเราไม่คุ้นกับพวกนี้ น้องเทโปเทเทเทโจเทโจเทโจขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบเนาะ เอ่อ พรุ่งนี้วันนี้เซแต่จะทำแพ็คของส่งถ้านั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าเกิดใครดูไลฟ์แล้วต้องการจะให้ส่งพร้อมเพื่อนพรุ่งนี้ต้องรีบโอนมาต้องรีบแจ้งไอ้นี่มาเด้อต้องรีบแจ้งที่อยู่มานะคะแต่แต่จะส่งให้พรุ่งนี้เช้านะคะ